นี่ครับ ค่ำคืนนี้อีกยาวไกล นี่คือการซ้อมครับ ของน้องๆ ที่จะมีรำ เรื่องใหม่นะฮะ นี่ผมให้ดูเป็น เล็กๆน้อยๆของเรื่องนี้นะครับ ตัวเป็นคนสอนนะครับ
บอลเก้าเหลี่ยมลง
ปั๊บเขาให้
ทุกตัวหนึ่ง
ตัวเป็นคนสอน
นิดเดียวยกไปที่นู่น ไหว้ แป้งเลย ลุกแป้งตาม
นี่ครับก็นิดๆหน่อยๆของ น้องๆศิลปิน
หนึ่งเก้า นิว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 ขึ้นแค่นี้ ตึ้ง สวยใหญ่ ตึ้ง ลง ลง ทวง ตึ้ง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  เก้ายก จ้วง
บอลนิว ตัวโด
ยกหมุน สอดสูง จีบขึ้น ตุ้มมนุมะตุ้มตุ้มตุ้มมนุมะตุ้มตุ้ม ตุ้มมนุมะตุ้มตุ้ม ตุ้มมนุมะตุ้มตุ้มย้อนตึ้งตึ้งตึ้ง
ฐานต้องแข็งนี่ ฐานล่างต้องแข็งอย่าสั่นนี่โอ้โห
ยกตุ้มมนุมะตุ้มตุ้ม ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง แทงก้าวขวา แตะ
โฟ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 มาลิ่งเล่นอยู่เนี่ย
ลงมาหน้านี้ เหมือนขึ้นเตียงเลย
โอเค
พลิก ก้าวข้าง พลิก ขึ้น อันนี้เดี๋ยวไปต่อให้ โอเค
เฮ้ยเอาหลังดิ ไปไหน
โอเค
ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ